กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
วันเดือนวันเดือนปี
อ้าวใครอยากเต้นเต้นด้วยเลยข้างล่างเวทีนี้เอาเต้นเลยลูก น้องๆที่อยู่ข้างล่างเนี่ยใครอยากเต้นกับพี่เต้นเลย เนี่ยกูจะไปลงสเก็ตข่าวช่องเจ็ดนะ
โอเคฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสามโหลสี่โหลห้าโหลห้าโหลห้าโหล
เด็กๆใครอยากเต้นมาเต้นข้างเวทีตรงนี้เลยลูกระวังชนลำโพงก็แล้วกันนะ
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N W X Y and Z.
Yeah. I think so.
Hey! What's the man? What's the girl? What's the man?
มาแล้วดาวรุ่งมาแล้วมาแจมบนเวทีแล้วน่ารักจังเลยเออเต้นเลยลูกเต้นกับพี่ด้วยอ่ะโอเค อันแหละแหละแหละ
Wow. Okay.
The end.